สวัสดีครับวันนี้วันพฤหัสที่ 9 นะครับ 9 ธันวาคม วันนี้จะพามารู้จักกับตัวล้อ PROBUILD สีแดงนะครับ อันนี้เป็นตัว หน้าฝาเขาเรียกว่า ฝากระทะล้อเนี่ยมันจะเป็นคาร์บอนไฟเบอร์สีดำนะครับ กล่องมันก็จะมาเป็นแบบนี้ นี่ แพ็กเกจมาอย่างนี้ครับแน่นหนา มีสติกเกอร์ให้มาด้วยนะครับ สติกเกอร์ PROBUILD ก็ตัว PROBUILD นะครับก็ จะ ปรับออฟเซตได้ถึง4แบบนะครับ4ความลึกไม่ใช่4แบบนั่นแหละ4แบบด้วย4ความลึกนะฮะ ก็ มีอันนี้คือ ตื้นสุด แล้วก็อันนี้ก็ลึกขึ้นไปนิดนึง นะฮะ อันนี้ก็ลึกเข้าไปอีกหน่อย อันนี้คือ ลึก เยอะสุดเลยนะครับแบบนี้ อันนี้ลึกสุด ก็ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าวิธี ปรับ ทำให้มัน ออฟเซ็ตลึกตื้นต่างกันเนี่ย จะทำวิธีไหนนะครับแล้วก็ ในชุดของมันเนี่ยมีอะไรมาให้บ้างนะครับสำหรับล้อ PROBUILD นะครับ ก็เดี๋ยวแนะนำคร่าวๆก็คือสิ่งที่ต้องใช้ก็คือตัวไขควงครับไขควงอันนี้เป็นแฉกเล็กนะครับเพราะเพื่อที่จะเอามาไขตัว น็อตพลาสติกที่เขาให้มาเนี่ยนะครับ มันจะมีน็อตพลาสติกที่เขาให้มา ก็4ตัวนะฮะเราก็ไขออกเลยนี่เขา ไขติดมาให้ มันเป็นลักษณะให้มันเป็นล้อนะครับมันจะได้ไม่ ก๊อกแก๊กแก๊กก๊อกแก๊กไม่กระทบกันเมื่อเวลาขนส่งนะครับเราก็ไขออกเลยใช้ตัวหกเหลี่ยมเฮ้ยตัวแฉกนะครับแฉก สำหรับตัวน็อตที่จะใช้เนี่ยมันก็จะมีน็อต หลายไซส์นะครับ แล้วก็น็อต มี M2 นะ M2 คูณ อันนี้ M2 คูณ10นะครับ M2 คูณ10ก็เอาไว้ ใส่รอบๆนี้ รอบๆแผ่นหน้าเนี่ยครับ เขามีมาให้2แบบนะครับอันนี้มี20ตัวนะครับ M2 คูณ10แล้วก็นี่ M2 คูณ9นะครับ มีมาให้20เหมือนกันนะครับอันนี้ก็เป็นหัวมันจะเป็นหัวพิเศษนะครับมันจะเหมือนรถจริงมากเลยนะครับ ก็ให้มา20ตัวเหมือนกันนะครับ แล้วก็เป็นตัว M2 คูณ14ให้มา6ตัวนะในนี้ แล้วก็มีตัวเครื่องมือของมันด้วยนะครับ เครื่องมือก็จะเป็นเครื่องมือไข ล้อให้มันติดกับตัวแกนคานนะฮะ นี่มันจะมีแบบนี้ก็คือ ตัวเครื่องมือเนี่ยไอตัวแผ่นหน้าเนี่ยเขาออกแบบมาให้มีรูน้อยที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นจะไปใช้ตัวบล็อกเบอร์7เนี่ยเข้าไปไขเนี่ยมันไม่ได้นะครับมันติดเพราะว่าตัวบล็อกมันจะใหญ่กว่าตัวรูกลางเนี่ยครับ เราก็ต้องใช้ตัว อุปกรณ์พิเศษที่เขาให้มาเนี่ยก็เป็นบล็อกเหมือนกันแต่ว่า มันแคบนะครับ มันจะทำให้ตัวแผ่นหน้าเนี่ย มีพื้นที่ออกแบบได้สวยงามเยอะนะครับเยอะมากกว่า การที่จะเจาะรูใหญ่ๆนะครับ แล้วก็ตัวล็อกฮับเนี่ยก็รุ่นนี้มีมาให้ด้วยนะครับตัวกลมๆเนี่ย เอาไว้บังน็อต M4 ตัวที่ไขติดกับแกนคานเนี่ยครับ เนี่ยก็จะเป็นเกลียว นี่ มีมาให้ด้วยนะครับไม่ต้องซื้อ เดี๋ยวเราจะมาดูว่า ในหนึ่งล้อเนี่ยเขามี อะไรมาให้บ้างนะครับ นี่มันเจาะลึกกันหน่อย อันนี้ล้อที่เขาให้มานะครับ ถ้าแกะกล่องนะก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ มีฝาให้เรียบร้อยเป็นลักษณะนี้ ตัวอันนี้ตัวล็อกฮับเนี่ยนะครับ อันนี้เป็น ขนาดความหนา2เซนนะครับตัวนี้2เซนออฟเซ็ต4มิลนะครับถ้าเกิดว่าใส่ไปแล้วเนี่ยมันเป็นออฟเซ็ต4มิลแต่ว่าตัวนี้หนา2เซนนะฮะ ในกล่องมันเนี่ยเครื่องมือที่จะมีให้มาเนี่ยก็คือมี1ตัวนี้ครับ ตัวนี้เอาไว้ไขตรงกลางเนี่ย ไขล้อตรงกลาง ก็คือ บูมเนี่ยเขาจะทำส่วนตรงเนี้ยในรูเนี่ยครับแคบนะครับ เพื่อที่จะมีพื้นที่ออกแบบตรงข้างหน้าหน้าล้อเนี่ยให้มันมีพื้นที่เยอะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยให้ตัวนี้มาด้วย เพราะว่าเขาทำมาพิเศษมันแคบ ถ้าเกิดเราจะใช้บล็อกทั่วไปในเบอร์7เนี่ยนะครับที่จะเอาไว้ไขล้อเนี่ยทั่วไปเนี่ย มันก็เข้าไปได้แค่นี้นะฮะนิดเดียว แล้วก็ติดเกลียวละ มันก็จะไขตัวไอ้ตัวล็อกนัทอันนี้ไม่ได้ คืออันเนี้ยตัวนี้มันก็จะอยู่ติดกับ ตัวแกนคานนะครับ มันจะไขไม่ถึงนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องใช้ อันนี้ของเขานะครับแล้วก็อาจจะ ใส่อย่างนี้แทนแล้วก็ ต่อปุ๊บมันก็จะพ้นตัวเกลียวเข้าไปไขได้นะครับ อย่างนี้2ก็คือตัวนี้ ก็เป็นเครื่องมือพิเศษนะครับขนาด2มิลนะครับเอาไว้ไขกับตัวนี้เพราะตัวนี้มันจะเป็นตัวหัวหมวกแบบพิเศษนะแบบสวยงามนะครับ เผื่อคน ชอบใส่อันนี้เนี่ยมันจะเป็นหัวหมวก ประมาณนี้ นี่เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่มีเครื่องมือ อาจจะถ้าเกิดว่าคนซื้อนี้ต้องไปหายากนะเขาก็เลยให้เครื่องมือนี้มาพอดีเลยไว้ไข รอบๆเนี่ยนะครับไขรอบๆรอบๆแผ่นฝาเนี่ย มันก็จะอยู่ประมาณนี้นะฮะ ทะลุไปข้างหลัง นี่เราไม่ได้ไขนะครับนี่เรา สาธิตให้ดูก่อน เก็บก่อนนะครับเดี๋ยวหาย แล้วก็มีตัว M 2.5 คูณ 8นะครับ ใส่ตรงช่วงนี้ตรงกลางนะครับล็อกระหว่างล็อกดุมไว้นะครับอันนี้มันมีทั้งหมด5รูนะครับ5รู อันนี้น็อตจบไปแล้วนะครับ เราก็จะมาดูเรื่อง ตัวล้อนะครับว่าให้เคาะอะไรมาบ้างนะครับ1ก็คือตัวนี้นะครับ ตัวล้อตัวล็อกฮับนะครับ2ก็คือเดี๋ยวเราแกะก่อนอันนี้ก็จะเป็นพลาสติกนะครับ เขายึดน็อตมาให้อันนี้เรามาแกะดีกว่า เป็นแล้วหนึ่งตัว นี่มัน ใส่จะหวานเปลี่ยนเป็น ตัวนี้ดีกว่า ตัวน็อตพลาสติกนี่เราก็ไม่ได้ใช้อีกแล้วนะครับ แกะแล้วก็ ทิ้งไปได้เลยนะฮะเพราะว่าเขามีน็อต ที่มันเป็นอลูมาให้นะครับ นี่เราก็เอาออกไว้ก่อน ตัวนี้ก็ จะไม่แกะให้ดูนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันต้องแกะเข้าแกะออกฮะแต่ว่า มันจะอยู่ประมาณนี้แหละ นี่ก็จะมี1ชิ้นนะครับ แล้วก็2ชิ้น3ชิ้น อันนี้ชิ้นหนาอันนี้บางนะครับ นี้บางมากลางหนา แล้วก็แผ่นอันนี้แล้วก็มีตัวฮับนี้นะครับ อันนี้หนา2เซนนะครับออฟเซ็ต4มิลก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ที่มากับล้อ1นะครับ1 2 3 4 5 6จริงๆเป็น7ก็คืออันนี้นะครับไม่ได้นับ เป็น7แต่ว่าอยู่ในนี้แล้วกันเป็นอันรู้กันนะครับ ก็ ใส่ออฟเซ็ตแรกนะครับก็คือ1เหมือนกับที่มากับโรงงานนะครับก็เอานี้ วางบนนี้ก่อน แล้วก็อันนี้คว่ำนะครับ นี้ คือตัวรูเนี่ยมันจะต้องติดกันอย่างนี้นะครับ ต้องติดกันแต่ว่า อันนี้มันมีตัวแหวนล็อกไว้อยู่เราก็ต้องใส่อย่างนี้นะทำไม คืออันนี้อันบางวางนี้อันหนาวางตรงนี้นะครับ แล้วก็แผ่นหน้า วางข้างนี้กันนะวางข้างตื้นนะครับ เสร็จปุ๊บแล้วก็ยึดน็อตนะครับยึดน็อต20ตัว รอบๆนี้ M2 นะครับ20ตัวแล้วก็ M 2.5 ยึดตรงนี้นะฮะ แล้วก็ เดี๋ยวก่อนที่จะยึดต้องมีแหวนเนี่ย แหวนตัวดำเนี่ยจะอยู่ข้างหลังเสมอนะครับหลังสุดเสมอเลย เพราะฉะนั้นอย่างเงี้ยมันก็จะล็อกไปละ นี่ก็จะคือเป็นออฟเซ็ตแรก แบบแรกนะครับก็จะตื้นๆประมาณนี้เสร็จแล้วก็ใส่ น็อตแล้วก็เอาตัวนี้ไขล็อกเข้าไปเป็นอันจบข่าวนะครับเนี่ยใส่อย่างนี้ก็คือจบ อันนี้คือแรกอันแรกนะครับ ออฟเซ็ตแรกก็คือประมาณนี้ที่เขามาจากโรงงานโชว์อยู่ในกล่องนะครับ ต่อไปนะครับ เวลาแยกนะครับชิ้นส่วนก็คืออันนี้สุดท้าย ตามด้วยอันนี้ แล้วก็ตัวกลาง ตัวบาเรลเล็ก แล้วก็ตัวแผ่นหน้านะครับ เราก็จะใส่ตัวนี้เหมือนเดิม อันแรกนะครับ นี่สองก็ใส่อันนี้เหมือนเดิมเลยครับ ใส่อันนี้เข้าไปตรงนี้แต่ว่าไอ้ตัวเนี้ย ตัวแผ่นหน้าเนี่ยแทนที่เราจะมาวางตรงนี้ใช่วางบน เราก็ เอาซ้อนล่างแทนนะครับ ซ้อนล่างมันก็จะลึกเข้าไปละเนี่ย ประมาณนี้ ก็จะลึกลึกลึกมากกว่าเดิมนะครับ เสร็จแล้วก็จบด้วยการเอาตัว แผ่นดำไว้ข้างหลังสุดนะครับ ลองดุมเนี่ย ที่ตัวแหวน ไว้ข้างหลังก็จะเป็นลึกประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ ลึกประมาณนี้ อันนี้คือ offset ที่2นะครับ ต่อไปอันนี้ก็คือ offset ที่2อันนี้ให้ดูที่ประกอบไปแล้ว นี่คือ offset 2ดุมหลังก็จะยื่นออกมาประมาณนี้ ยังอยู่ข้างในอยู่นะครับดุม ต่อไปนะครับอันที่3แล้วก็ เอาแหวนออกมาก่อน แหวนข้างหลัง แผ่นหน้านะแล้วก็อันนี้ก็ไว้เหมือนเดิมก็ได้ครับไม่ต้องแกะนะครับ แล้วก็อันนี้เมื่อกี้เราใช้ช่วงอันตื้นๆเนี่ยไว้ข้างหน้านะครับอันนี้เราจะเอา อันลึกอันลึกคราวนี้เป็นพระเอกบ้างคืออยู่ข้างหน้านะครับ อยู่นี้บ้างแล้วเราก็เอาแผ่นนี้ วางนี่เลย วางด้านหน้า มันจะลึกเข้าไปขนาดนี้ละ ลึกเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็เอาแหวน ล็อกข้างหลังเหมือนเดิมนะครับ เสร็จแล้วปั๊บก็จะเป็นแบบนี้ นี่ ก็จะลึกมากกว่าเดิมนะครับ อันนี้แบบที่3นะครับ อันนี้แบบที่2ดูความลึกอันนี้จะลึกกว่านะครับ ลึกกว่า อันนี้ลึกอันดับ2นะครับอันนี้ลึกอันดับ2อันนี้ลึกอันดับ3ต่อไปเสร็จแล้วก็ ต่อไปเป็นการลึกอันดับ4ก็เอาแหวนนี่ออกก่อน วาง แล้วก็เอาแผ่นนี้ จากนี้เอานะออกมา แล้วก็เอามาวางข้างหลัง อันนี้ก็คือจะลึกสุดแล้วก็ล็อกด้วยแหวนตัวนี้สุดท้ายเหมือนเดิมนะครับ พอเสร็จปุ๊บก็จะเป็นออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้ครับ นี่ เป็นหน้าตาแบบนี้ลึกอันนี้คือลึกสุดเลยนะครับตัว ดุมเนี่ยก็จะยื่นออกมา นอกล้อนะครับ ขนาดนี้ ลึกสุด งั้นเดี๋ยวเรา นี่เดี๋ยวประกอบให้มันเป็น แบบตื้นสุดก่อนนะครับแรก อันนี้ไว้นี่ อันนี้ไว้หลังสุด นี่ แล้วก็ น็อตใส่ร้อยนี่ ใส่ยึดเข้าไป ประมาณนี้พออยู่พอนะครับเพราะว่า เดี๋ยวให้ นี่เป็นตัวอย่างให้เจ้าของทำเองนะครับ นี่พอเสร็จแล้ว ออฟเซ็ตมันก็จะเป็นแบบนี้ นี่1นะครับอันนี้บางสุดนะครับ ตามด้วยบางอันดับ2ก็คืออันนี้ นี่อันดับ2 1 2ประมาณนี้ เห็นไหม นี่อย่างนี้ มุมนี้นะครับ1 2แล้วก็3ลึกเข้าไปอีกนะครับแล้วก็4อันนี้คือลึกสุด ดูด้านข้างก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าดูด้านหลังด้านหลังมั่งอันนี้ก็คือตัว ล้อนี่ หดเข้าไปลึกสุดเลยนะครับ ตามด้วยอันนี้อันดับ2ก็จะยื่นออกมานิดนึงละ ยื่นมานิดนึง แล้วก็อันนี้อันดับ3ก็ เกือบเกือบโผล่นะครับ ตรงนี้ สังเกตดูด้านนี้ก็ยังอยู่ข้างในนะครับ อันนี้อันดับ4นี่ยื่นออกมาข้างนอกเลยครับตัวดุม นิดนึง ก็จะเป็น4แบบนะครับ4แบบ4ความลึกนะครับใน ล้อชุดเดียวกันนะครับ ก็ ประหยัดไปเยอะนะครับไม่ต้องซื้อล้อชุดใหม่นะครับ ล้อเดียวก็ ทำให้รถเราสวยงามได้4แบบเลยนะครับจากล้อนะครับ ครับเป็นไงบ้างครับสำหรับล้อ PROBUILD นะครับ1แบบ4 offset นะครับก็คือ1ซื้อมาชุดเดียวเนี่ยปรับ offset ได้4แบบเลยนะครับก็ถือว่าคุ้มค่านะครับก็ ชุดนี้ราคาคู่ละ1590 บาทครับ ขอบแดงนะครับต่อไปถ้าเกิดว่าอยากจะเปลี่ยนขอบเนี่ย PROBUILD เนี่ยก็สามารถที่จะเปลี่ยนมันมีขายนะฮะตัวขอบเนี่ยมีสีเงินสีดำสีทองสีอะไรเยอะเลยหรือว่าถ้าเกิดว่าอยากจะเปลี่ยนแผ่นหน้าเนี่ย ก็เปลี่ยนได้อีกเหมือนกันนะครับ แต่ต้องเลือกแบบที่มันเป็น5รูนะครับอันนี้เป็น5รู5รูเหมือนกันก็เปลี่ยนได้นะครับก็ จะได้คือไม่ต้องซื้อ ล้อใหม่ยกชุดนะครับเปลี่ยนเฉพาะข้างหน้าก็ได้หรือเปลี่ยนเฉพาะตัวอีตัวแดงๆเนี่ยตัวบาเรลเนี่ยก็เปลี่ยนได้นะครับ ข้างหนึ่งอาจจะแดงอีกข้างหนึ่งอาจจะดำอะไรประมาณนี้คราวนี้ก็จะได้แบบว่า ยิ่งได้การผสมสี ทำให้รถเรา มีอะไรเล่นใหม่ๆนะครับก็แกะนู่นแกะนี่ประกอบนู่นประกอบนี่ ก็สนุกนะครับก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตาม ช่องทางของเรานะครับ อันนี้เดี๋ยวเราก็เอาไปลงไว้ใน YouTube เสร็จแล้วก็เอาลิงก์ YouTube ไปแปะไว้ในเว็บไซต์นะครับ แล้วก็เอาลิงก์ ไปแปะไว้ใน Facebook ด้วยนะครับ มี Instagram นะครับ ก็คือมี 4 ช่องทางนะครับ มี Facebook เว็บไซต์ แล้วก็ YouTube Instagram นะครับ 4 ช่องทางนะครับ ก็ชื่อเดียวกันหมดเลยก็คือ RC Scale Thailand นะครับ ขอบคุณมากนะครับ เดี๋ยว เทปหน้าจะเป็นรีวิวอันนี้ ProBuild เหมือนกันแต่ว่าเป็นสีเงินนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ